คลิปนี้ผมจะมารีวิวเครื่องปริ้นตัวอักษรของ DYMO นะครับ รุ่น Letratag สองร้อยบี นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันในมือถือเนี่ยสามารถใช้ปริ้นได้เลยนะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยคือมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้นะครับ การใช้งานก็ง่ายมากเลยนะครับ เรากดเปิดเครื่องนะครับ จากนั้นเข้าแอปพลิเคชัน พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ ปรับเปลี่ยนข้อความต่างๆ แล้วกดปริ้นได้เลยนะครับ เครื่องเขาเนี่ยก็จะเชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเชื่อมต่อใหม่ มีสติกเกอร์หลายสีนะครับ หลายชนิดให้ใช้งานนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนใช้งานตามที่เราต้องการได้นะครับ สติกเกอร์เนี่ยก็มีแบบเป็นกระดาษ เป็นแบบพลาสติก แล้วก็เป็นแบบที่สามารถสกรีนติดกับเสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋าใช้งานได้นะครับ ซึ่งเครื่องปริ้นข้อความตัวนี้นะครับสามารถนำไปใช้ได้หลากหลายหน้างานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในบ้านของเราเองนะครับ ใช้ในงานช่างงาน ดี ไอ วาย รวมถึงสำนักงานนะครับต่างๆเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ เรามาดูรีวิวพร้อมกับวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ในกล่องของเขาก็จะมีคู่มือนะครับ พร้อมกับตัวเครื่องมาให้นะครับ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะครับ ด้านนอกก็จะมีปุ่มกดเพื่อตัดสติกเกอร์ครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับใส่ม้วนของสติกเกอร์นะครับ การใช้งานเราต้องใส่ถ่าน เอ เอ เนี่ยจำนวน สี่ ก้อนเข้าไป เมื่อใส่ถ่านไปแล้วเราสามารถที่จะกดเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วให้เราเนี่ยเอาตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ สแกน คิว อาร์ Code ในคู่มือ จากนั้นเราก็ทำการติดตั้งตัวแอปพลิเคชันของ DYMO ได้เลยครับ การติดตั้งเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วพิมพ์ข้อความที่เราต้องการเนี่ยจะปริ้นเนี่ยได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกขนาดของความยาวที่จะปริ้นออกมาให้ด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนตัวอักษรได้ ตัวนี้จะมีสองลักษณะนะครับ เปลี่ยนขนาดได้นะครับ เมื่อเปลี่ยนขนาดเขาก็จะบอกความยาวของตัวอักษรที่เราจะปริ้นออกมานะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนพวกความหนาความเอียงของตัวอักษรนะครับ รวมถึงตัวนี้ก็จะมีอีโมจิมาให้ด้วยนะครับ มีเป็นร้อยๆตัวนะครับ รวมถึงสามารถใส่กรอบข้อความได้ด้วย อีกอันนึงนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยเราสามารถจะสั่งพิมพ์ข้อความที่เป็นวันที่ได้นะครับ อันนี้ก็จะง่ายแล้วก็สะดวกมีรูปแบบให้เลือกหลากหลายนะครับ ส่วนการปริ้นก็กดมุมขวาบนสุดเลยนะครับ เครื่องก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปทำการเชื่อมต่อเลย ทุกครั้งที่มีการเปิดเครื่องนะครับ เราสามารถที่จะกดสั่งพิมพ์จากโทรศัพท์ แล้วก็ใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องอามีขั้นตอนของการที่เข้าไปเชื่อมต่อเลยครับ นี่นะผมก็ลองปริ้นออกมาให้ดูนะ เราก็สามารถที่จะลอกสติกเกอร์แล้วเอาไปแปะตามที่เราต้องการใช้งานได้นะครับ สามารถปรับเป็นขนาดเล็กได้นะครับ ซึ่งถ้าปรับเป็นขนาดเล็กเนี่ยความยาวของเขาเนี่ยก็จะสั้นลง แต่ความกว้างนะครับก็จะเท่ากับความกว้างของตัวแผ่นสติกเกอร์เรานะ เราอาจจะมีการตัดนะครับ ขนาดให้ได้ตามที่เราต้องการก็ได้นะครับตรงนี้ ในส่วนของรูปแบบนะครับ ตัวสติกเกอร์ที่เราใช้งานเนี่ยก็จะมีแบบแรกก็คือเป็นแบบพลาสติกเนี่ยจะมีตั้งแต่สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ สีขาวแล้วก็สีใสเลยนะครับ ตัวนี้มีหลากหลายสีนะครับ ส่วนในรูปแบบที่สองเนี่ยจะเป็นในแบบรูปแบบกระดาษครับ ตัวนี้จะเป็นพื้นขาวแต่ตัวหนังสือสีดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์เช่นเดียวกันนะ สามารถลอกมาแปะได้แต่ว่าวัสดุเขาจะเป็นเป็นกระดาษนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวเหมือนสกรีนนะครับ ที่ใช้สกรีนติดเสื้อหรือว่ากระเป๋าได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวพื้นดำเหมือนกัน ดังนั้นนะครับเราสามารถที่จะนำตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยไปปรับประยุกต์ใช้ในงานได้หลากหลายครับ อย่างตัวอย่างของผมเนี่ย ผมต้องการที่จะติดตัวสติกเกอร์ไปที่ตัวตู้ control นะครับ หรือว่าตู้คอน sumer นะครับ เพื่อบ่งบอกว่าแต่ละเบรกเกอร์เนี่ยมันใช้งานอะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกสีเลือกขนาดของตัวอักษรต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่เราจะติดนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็คือจะใช้สีแดงนะครับ ในส่วนของหลอดไฟแบบนี้นะครับ เราก็สามารถปริ้นตัวขนาดตัวอักษรออกมา แล้วสามารถเข้าไปแปะได้นะ ถ้ามันขนาดมันกว้างไปนะ เราสามารถตัดตัวสติกเกอร์นะครับ ที่มันปริ้นออกมาได้นะครับ รวมถึงการเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการได้เลย ในรูปแบบของแต่ละช่องนะครับ ที่เราต้องการใช้งาน ซึ่งจะเห็นว่าการใช้งานเนี่ยก็สะดวกนะครับ เปลี่ยนง่ายแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรออกมาเนี่ยก็รวดเร็ว ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เหมาะนะครับสำหรับใครที่ต้องใช้งานนะครับ หรือว่าปริ้นสำหรับตัวข้อความที่จะใช้ในการติดเพื่อแบ่งแยกอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าเก็บเอกสารต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็จะสามารถตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ที่ผมเอามาใช้งานให้ดูนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครจะใช้ก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้งานดูนะครับ ผมเชื่อว่าตัวนี้เหมาะสำหรับใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับ นอกจากสีต่างๆมีให้เราเลือกแล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกใช้ตัวสติกเกอร์ที่เป็นแบบใสได้นะ ในกรณีที่เราต้องการติดกับวัสดุนะครับ ที่ไม่ต้องการให้มีพื้นหลัง เราสามารถใช้เป็นสีใสแบบนี้นะครับ เข้าไปติดได้เลยนะครับ มันก็จะทำให้พื้นหลังเนี่ย อมองผ่านได้นะครับ เราก็จะเห็นแค่ตัวหนังสือเท่านั้น และข้อดีอีกอย่างนะครับ เราสามารถใช้งานทั้งเป็นภาษาไทยรวมถึงภาษาอังกฤษเนี่ยด้วยกันได้เลยนะครับ หรือจะแยกเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยเนี่ยตัวนี้ก็สามารถพิมพ์ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ตัวอย่างผมก็ปริ้นนะครับ ทั้งภาษาอังกฤษรวมถึงภาษาไทยออกมานะครับ ปริ้นยาวๆก็สามารถทำได้นะครับ ลักษณะแบบนี้ สุดท้ายนะครับ มีอีกตัวหนึ่งที่ผมได้บอกไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถสกรีนลงบนเสื้อผ้าหรือว่าตัวกระเป๋าของเราได้นะครับ โดยการใช้เตารีด การใช้งานก็เหมือนตัวสติกเกอร์ทั่วไปเลยนะครับ ให้เราเปิดเครื่องแล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการขึ้นมา จากนั้นเราก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ ซึ่งตัวข้อความที่ออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีตัว เหมือนแถบสติกเกอร์สีดำๆเนี่ยติดออกมาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเอาออกไปได้เลยนะครับ เราใช้เฉพาะแผ่นสีขาวที่มีข้อความติดอยู่เท่านั้นนะครับ ที่จะไปใช้ในการรีดให้ติดเสื้อผ้าของเรานะครับ ต้องบอกว่าไอ้ตัวแผ่นนี้เนี่ยมีราคาที่สูงกว่าแผ่นพวกสติกเกอร์ที่เป็นพลาสติกกับตัวแผ่นกระดาษนะครับ หนึ่งม้วนของเขาเนี่ยจะตกประมาณเกือบสามร้อยนะ ประมาณสามร้อยบาทนะครับ ยาวอยู่ประมาณสองเมตรนะ แต่ข้อดีของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะใช้สกรีนติดบนเสื้อของเราได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะติดได้แน่นนะครับ เป็นเหมือนการสกรีนเสื้อผ้าที่เป็นข้อความเลยนะครับ ตัวนี้ พื้นของเขาเนี่ยจะเป็นพื้นขาวตัวหนังสือสีดำแบบนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับใครต้องการแบบสกรีนชื่อตัวเอง หรือว่าข้อความที่เราต้องการให้ติดบนเสื้อผ้าได้เลยนะครับ เมื่อออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวข้อความเนี่ยติดอยู่บนเสื้อผ้าของเราแน่นเลยนะครับ เวลาซักต่างๆเนี่ยก็ไม่หลุดนะครับตัวนี้ เวลาเอาไปใช้งานก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับ เครื่องปริ้นตัวอักษรนะครับของ DYMO รุ่น Letratag สองร้อย บี นะครับ ก็มีคุณสมบัติคร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูว่าตัวนี้มีประโยชน์สามารถปรับประยุกต์ใช้งานได้อย่างไรนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ลองดูได้ใน description หรือว่าในคอมเมนต์ที่ผมจะแนบ ตัวลิงก์สินค้าตัวนี้ไว้ให้นะ เผื่อท่านใดต้องการนำไปใช้งานได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ